นครสวรรค์ทั้งทีคนนครสวรรค์คน,นตึ้งเต็ม,ตม,ตม,ตมทีนะคะกรีดให้โซเรนูด้นะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นละมาเองค่ะโพสสักหนึ่งกรุปก่อนที่จะไปเจอทุกคนเอาจริงวันนี้คือตื่นเต้นมาเพราะว่านี่คือครั้งแรกที่ได้มาอีเวนท์ที่นครสวรรค์หลังจากที่ละครกงกํมออนไปคนเยอะมากเลยดีใจสวัสดีค่ะทุกคนโอ คือเสียงทุกคนมังมากชื่นใจที่สุดเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มากันเยอะขนาดนี้อ ใจฟูพร้อมทำงานสุดๆเอ้าพี่พลอยโดนเบียดเข้าห้องเออหลังเวทีก่อนนะคะตอนนี้ก็รอคิวอันนี้ส่งพี่พลอยออกไปดูบรรยากาศข้างนอกจะลองให้ทุกคนโอยป้ายไฟซ้ายขวานะคะและก็มาในชุดที่ใหญ่เริ่มเพิ่มเหมือนเดิมดิฉันก็คือจะลากสิ่งสิ่งนี้ออกไปด้วยตัวของดิฉันเองนะคะซึ่งชุดใหญ่กว่าดิฉันมหาศาลค่ะและแบกค่ะ <c oughs> เหมือนเดิมอ่ะแล้วก็ออกไปแล้ว <c oughs> ลักทุเลเล็กน้อยนะคะต้องขอยอมรับแดนเซอร์ cer, มองไม่เห็นดิฉันเหมือนกันคะ่ะร้องเพลงข้ามเวลาให้ทุกคนเหมือนดิฉันได้ข้ามเวลามาเจอทุกคน<ฮ>ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะโอ้ยดูข้างบนสิข้างบนก็คนเยอะมากเลยโอ้ยอยากมาบ่อยๆเขามาบ่อยๆได้ไหมเดินโชว์ตัวจากหน้าไปหลังจากหลังไปหน้านะคะขอบคุณทุกคนคะ่ะ เป็นซีเควนตกับเจมจิมจมเป็นการรีวิเนียนนะคะสำหรับซอเรนูและอาสาแห่งกรงกามถ่ายรูปกับสื่อมวลชนหนึ่งกลุ่มนะคะแล้วก็เดินกับทักทายคนข้างบนด้วยขอสิ่งกรีดดังๆให้ซอเรนูค่ะ มือสีให้ดิฉันแบบฉ่ำใจแล้วพอเสร็จแล้วก็เดินไปข้างหน้านะคะเพื่อออกไปชมโชว์ค่ะบมมมือไซ้ายขวาให้กับทุกคนทุกคนก็คือแบบยืนรอตลอดทางแบบเป็นแถวซ้ายขวาขอบคุณจริงๆนะคะอยดิฉันปรับรึมมากอ่ะอันนี้ก็กำลังรอเพื่อดูโชว์โชว์มาแล้วมังกรสีอทองและฮะ ถามจริงเขาปีนกันขึ้นไปสูงขนาดนี้สสาวซ้ายขวาหน้าหลังนะคะมังกรก็ตามขึ้นไปด้วยอาส่วนตรงนั้นนกน้อยเป็นโดรนนะคะเป็นโชว์โดรนซึ่งมีแบบหลายพันตัวมากเอ๊ะหรือหลายร้อยไม่แน่ใจแล้วก็พลุนะคะฮะมังกรก็พ่นไฟอีกว้า ดิฉันคือตื่นเต้นสุดๆนี่เหมือนได้แบบพรีตุดจีนแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับน้องมังกรเป็นที่ระลึกสักหนึ่งทีนะคะน้องอะตามมีไฟด้วยแล้วต่อด้วยมาสัมภาษณ์กับพี่สื่อมวนชนกับพูดทุกคนที่มาหากันนะคะ